สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของอังกฤษนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสถานที่ลึกลับ ชื่อว่า Stonehenge ค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของหิน หินโบราณ หิน หินคล้ายๆว่าเป็นสิ่งลึกลับ เป็นขึ้นมาได้ยังไง เกิดมาได้ยังไงเนาะ พาพวกเราเดินทางไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าระหว่างทางเนาะ ทางเดินทางไปจะเป็นประมาณเนี้ยสองข้างทางก็จะ อยู่ประมาณเหมือนเป็น ชนบท นี่ก็ทางที่กำลังเดินทางไป ท้องฟ้าก็ เหมือนกับ เหมือนจะจับได้ก้อนเมฆ ก็ขับรถจากสถานที่ KruSandi อยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่า ก็จะไปถึง ก็เป็นเหมือนก้อนหินลึกลับ อันนี้เป็นสถานที่ที่จอดรถนะคะ เป็นบริเวณของเขาแล้วถึง เป็นบริเวณทุ่งกว้างมากเลยค่ะ อยู่ที่ ทุ่งราบ เซลเซลบุรีเนาะ เซลลิสบุรี อันนี้คือ เดินทางมาถึงเรียบร้อย แล้วก็จะอยู่หน้าตาประมาณเนี่ยค่ะ อันนี้คือทางเข้าข้างหน้าเนาะ ก็จะเป็นบริเวณ เป็นอาคารของเขา ตรงที่สามารถเข้าไปซื้อบัตรได้ เป็น สถานที่จอดรถ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวครูจะเล่าประวัติคร่าวๆให้เราฟังนิดนึงนะคะ ดูภาพประกอบไปก็ได้ค่ะ เรื่องราวมันก็มีว่า Stonehenge เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่ลึกลับที่ยังคงหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ว่า ใครคือผู้สร้าง สร้างเพื่ออะไร และสร้างได้อย่างไร มันก็จะมีเหมือนลึกลับอยู่นะ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นบ้านของที่เขา เหมือนเขาบูรณาการเอาไว้อะเป็นกลุ่มเล็กๆ เหมือนคนหิน มนุษย์หินสมัยก่อนเขาอยู่กันเนาะ เขาก็เลยทำให้มันเป็นซุ้มเล็กๆขึ้นมาเนี่ย ประมาณเนี้ย ก้อนหินพวกเนี้ยก็เหมือนเป็นหินปริศนา เหมือนเป็นหินลึกลับ เขาก็เอามากองกันไว้อย่างเงี้ยให้เราเห็นเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ประมาณนั้นนะคะ เป็นกลุ่มหินลึกลับ ไม่รู้ว่าใครสร้างสร้างเพื่ออะไรสร้างได้อย่างไร แต่ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวครูจะนั่นให้ฟังนิดนึง เราลองมาทำความรู้จักกับกลุ่มแท่งหินปริศนานี้ ดูว่าเรื่องน่าสนใจสถานที่ลึกลับ Stonehenge อันนี้คือทางเดินไปเนาะ ทางเดินไป Stonehenge ถ้าเราไม่เดินก็ได้สามารถขึ้นรถบัสไปก็ได้ แต่ถ้าเดินไปก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีได้เลยค่ะ อืม Stonehenge ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งเซลเลบรี คือบริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษ นี่คือสถานที่ที่เขาตั้งอยู่เนาะ มันก็จะช่วงเดินไปก็จะมีพวกแพะพวกสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ย อยู่บริเวณข้างๆก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นชนบทจริงๆ เป็นข้างนอกเมืองจริงๆ ก็จะอยู่บริเวณเนี้ยจะมีทุ่งข้าวทุ่งอะไรไประหว่างทางเดินเนี่ยค่ะ คือจะเดินไปไกลมาก อยู่ตอนใต้ของเกาะอังกฤษสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะบริเวณโดยรอบนั้นไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นใดเลย ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นใดก็จะมีบริเวณของเขาอย่างเดียว มีจำนวนแท่งหินทั้งหมด เขาบอกว่าแท่งหินทั้งหมดอาจจะมี หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อนเนาะ อันนี้ก็ เขา มีพวกนักที่เขาดูแล เขาก็มาดูแล ว่ามัน ทั้งหมดมันเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ อันนี้ถ่ายไปจากข้างหลังนะคะ จากสถานที่จอดรถ ครูก็หันไปข้างหลังแล้วก็ถ่าย ก็จะเป็นบริเวณประมาณนั้น อันนี้คือเรากำลังมุ่งหน้าไปไกลๆนู้น เราจะมองเห็นริ้วลิบ ลิบลูกหูลูกตาทางนู้นค่ะ คือ สโตนเฮนจ์ อันนี้คือ Kru Sandy กำลังจะเดินไป อันนี้คือครึ่งทางแล้วเดินมาจาก car park ค่ะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีนะ จะมองเห็นแบบลิบๆอยู่ฝั่งนู้นนี่ก็ผู้คนกำลังจะเดินไปกัน เขาไม่ให้เอารถเข้าไป เพราะว่ามันจะทำลาย มันจะทำลาย บริเวณสถานที่ท่องเที่ยวของเขาเนาะ เขาก็เลยว่าให้มีเฉพาะรถทัวร์ของเขาเองเข้าไป ถ้าใครไม่อยากนั่งรถทัวร์เข้าไปก็สามารถเดินเข้าไปได้ นี่คือใกล้ถึงบริเวณก้อนหินแล้วค่ะ คืออันนี้ถ่ายซูมจากกล้องซูมของ Kru Sandy นะคะ ถ่ายได้ไกล ก็เลยสามารถซูมเข้ามาได้ อันนี้อยู่ไกลมาก เนี่ยถึงบริเวณของเขาแล้วพวกเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยเรารู้พอครูเข้าไปครูจะมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ใกล้ก้อนเมฆมากขึ้น เหมือนอยู่ใกล้ท้องฟ้า เป็นสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างอยู่ในนี้ ถึงแนะนำว่านี่คืออีก หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ ของโลกเนาะยุคกลาง ก็มันมีเหมือนพลังงานบางอย่างเข้าไป มันจะมีคนไปนั่งสมาธิไปนอนรับพลังงานพวกนี้ตลอดเวลาเนาะ จำนวนแท่งหินทั้งหมดอาจจะมีหนึ่งร้อยสิบสองก้อน ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกันสามวง และวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน สามวงวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน ทั้งวางแนวนอนวางพาดกันและวางแนวตั้ง นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุก้อนหินกลุ่มนี้ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตศักราชนู่นละสรุปก็คือเหมือนประมาณ ห้าพัน ปีก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะเหมือนแบบว่าเป็นพวกที่เขามาสร้างกันเอาไว้ การก่อสร้างสโตนเฮนจ์ใช้เวลาประมาณ ต่อเนื่องกัน สามถึงสี่ ระยะ เหมือน สามถึงสี่ ระยะเนี่ยหมายความว่าชั่วระยะช่วยเหมือนกับว่าก้อนหินอื่นเลยนะ มันเหมือนว่ามีคนเอาเอามาจากไหนไปจับวางดูดูตามลักษณะหิน มันก้อนใหญ่มาก สังเกตดูนะคะ ครูมาสันนิษฐาน คนสมัยโบราณเขาไม่มีเครนไม่มีอะไรมายกนะ แต่ละก้อนเนี่ยหลายตันมามันมันหนักมาก แล้วใครจะมายกนี่แหละมันเป็นสิ่งอัศจรรย์ คือหาคำตอบไม่ได้ว่าใครเป็นผู้สร้าง สร้างเพื่ออะไรสร้างได้อย่างไร นี่คือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเลย Kru Sandy ไปแล้วรอบนึงแล้วก็อยากไปอีก แล้วก็มีภาพหนึ่งที่ครูอยากให้พวกเราเห็นว่ามันจะมีเหมือน ยู เอฟ โอ อยู่ในนั้น มันจะมีภาพหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนแก่เขายืนถ่ายรูป Kru Sandy ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพอะไรเนาะว่ามันเป็น เอ่อ เนี่ยมันจะมีซ้อนซ้อนกันอยู่เนี่ยภาพนี้ดูดีนะคะมีคนแก่ยืนถ่ายรูปแล้วก็จะมีจุดดำๆอยู่ข้างบนนู้นน่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเฮลิคอปเตอร์หรือว่ามันเป็นอะไรเนาะมันจะเห็นเป็นดำๆตรงนั้นอันนี้คือเหมือนอะไรสิ่งแปลกเข้ามาอย่างเงี้ยแต่มันเป็น ยู เอฟ โอ ตอนดึกๆเนี่ยก็จะคิดถึงพวกมนุษย์ต่างดาว KruSandi ก็จะคิดไปอย่างนั้นเนาะเหมือนกับว่ามนุษย์ต่างดาวเขามาสร้างไว้หรือเปล่าพวก ยู เอฟ โอ พวกเนี้ยอันนี้คือในในความคิดของเราเนาะ บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีก้อนหินมหึมานี้อยู่เลยที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือมาจากทุ่งมาทุ่งหลังตากห่างจากนี้ไปประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรอ่ะมันจะมีแต่ว่าคนยุคก่อนอ่ะเขาไม่มีรถไม่มีอะไรเขาจะยกมาได้อย่างไรบริเวณเนี้ยไม่มีก้อนหินเลยนะคะมีแต่เฉพาะตรงเนี้ยที่เดียวแล้วมันมาได้อย่างไรมันมี และยังมีหินสีน้ำเงินหนักสี่ตันซึ่งพบได้บริเวณภูเขา ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นเวลสันนิษฐานว่า ใช้แพลำเลียงเขาสันนิษฐานว่ามีการใช้แพลำเลียงเข้ามา มีการมาจากฝั่ง เวลและแม่น้ำเอวอนแล้วลากต่อมาทางขึ้นบกเนาะอันนี้ก็เป็น เป็นประวัติย่อๆมาอ่านให้พวกเราฟังเรื่องน่าพิศวงต่อมาคือคนในยุคนั้นเขาเอาอะไรมายกแท่งหินนี้มีน้ำหนักประมาณสามสิบตัน แท่งหินพวกนี้มีน้ำหนักประมาณสามสิบตันแถมยังต้องลากมาจากสถานที่อื่นอันห่างไกลดูแล้วสมัยนั้นไม่น่าจะมีเครื่องทุ่นแรงนี่แหละคืออัศจรรย์มากเลยไม่มีเครื่องทุ่นแรงแล้วจะเอาหินพวกนี้มาจากไหนนี่แหละเกิดความอัศจรรย์ครูก็มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากเลยอ่ะ เป็นวัตถุที่ก่อสร้างขึ้นมาเหมือนกับ มันทำให้เราเกิดความพิศวงเป็นสิ่งที่ลึกลับมากเลยที่ KruSandi เคยเที่ยวมาเนาะนี่แหละที่มันเป็นอีก อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สถานที่ท่องเที่ยวของอังกฤษเนาะเดี๋ยวครูพยายามจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นแลนด์มาร์คของอังกฤษมาให้พวกเราได้ รับชมกันเป็นช่วงๆไปอันนี้ก็เป็นสโตนเฮนจ์เนาะหนึ่งใน สิ่งมหัศจรรย์เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคกลางของโลกก็สามารถมาดูกันได้อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาทำให้พวกเราดูเนาะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเป็นกลุ่มหินลึกลับ ชื่อว่า Stonehenge โอเคค่ะวันนี้คงล่ำลากันไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ